สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจองซานแนวเนาะครับเนาะเอามื้อนี้ก็มาอยู่กับ เอ็ม ซี บี หนึ่งหกแปดครับผมมามาอยู่กับ วัวแห่งโชคลาภค่ายพีจีเฮาเนาะครับเนาะมา มื้อนี้สิได้ลาบงัวบ่ครับมา จัดไปครับผมวัยรุ่นเนาะเอาทุน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่เนาะมา ขยับเบ็ดสามสิบครับผมเปิดเทอร์โบ ออโต้ห้าสิบเทียจัดไปครับผม มา สำหรับผู้ใดที่เขามารับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเนี่ยโอ้โหมาถึงกระโดดเลยครับผม เฮ้ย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 ขอโตแพงแพงเลยเด้อแพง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  พอมีแหงเนี่ยโอ้ยยัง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 บ่มาอีกยังบ่มาอีกสองแดงมาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ขอแบบโอ้ยหนอ มา เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อนเอาโอ้ยเว้าอีกแล้วหยังว่ามันสิได้จักเทียบ่นี่เหือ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 จังหวะนี้ เรียบร้อยครับผมโอ้โหคูณสิบเข้าไปครับผมบังนี้ โอ้โหรางวัลก้อนโตไปหนึ่งทีครับผมสำหรับโดดแรกของเฮาเนาะครับเนาะ โอ้โห รางวัล เมกะเข้าไปแล้วครับผมอยู่บ่เมกะอยู่บ่โอ้โห super mega ครับผม ปาดสามพันครับผมเนาะเนาะครับผม ปาดของแท้แน่นอนครับผมโอ้ย โอ้โห อร่อยเหลือหลายเลยครับผมลาบงัวมื้อนี้ ไปเอาโดดบ่โดดบ่โดดบ่ละเออเรียบร้อยมา มา อืมยัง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 ขอแบบหนักหนักเน้นเน้นเออเอาแบบไปบ่ปินกันเลย เอ้ย ซ้ำนี่ก็คืออยู่บ่ได้คูณสิบเนาะคันได้คูณสิบนี่ก็สิสวย สวยอีหลี มา เอาหน่อย มันเป็นจังไดเหือเหือโอ้โหย โอ้ยตัวแพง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 มาเนี่ยโอ้โหยได้แค่สามตัวห้าขวบเอ้ย มา ไปต่อจังหวะนี้ สู้ต่อไปวัยรุ่นสู้ต่อไปโดดอีกบ่โอ้โหบ่โดด รอบนี้มันไม้หยอกครับผมไม้หยอกซื่อๆโอ้โห เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เว้าลัวๆไปพี่น้องไป เว้าลัวๆไป เอ้ยเฮ็ดงานใหญ่ใจต้องนิ่งครับผมอย่าวู่วามอย่าวู่วามครับผม อืม เอาสั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอแล้วล่ะครับผมก็อย่าลืมครับผม เอ็ม ซี บี หนึ่งหกแปดครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกองจองซาแนวน้ำเด้อครับเด้อมือนี่ก็เสาเสาที่แปลว่าพอครับผม